สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคลิปปี หกเจ็ด นะครับ ชวินจะมาทำเมนูแอ๊ปจิ้นใส่ไข่นะครับ เมนูบานชวินเนาะ ชวินสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆๆเฮงๆกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจชวินมาหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ย่างเข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังบ่ลืมชวินนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่ปีๆแม่ๆป้าๆทั้งหลายมอบให้นะครับอ้ายๆทั้งหลายเนาะ น้องๆทั้งหลายนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ที่สำที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดรวยๆๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับเนาะ คลิปแรกของปีนี้นะครับ พริกแกงก็ชวินตำไว้ละ พริกแกงก็มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ขมิ้นผิวมะกรูดและผักชีนะครับ กะปิด้วยเนาะ แล้วก็เกลือเม็ดนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ชวินใส่ไข่ฟองหนึ่งนะครับ แก่นหนึ่งเนาะ มีใบมะกรูดซอยด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ หมูบดชวินใจติดมันนะครับ จะได้ความนุ่มๆเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ตักพริกแกงใส่ในอันในถ้วยกะละมังเลยเนาะ นี่นะครับ พริกแกงอาจจะเข้มข้นเลยนะครับ พอเป็นสมุนไพรไปหนักเนาะ พริกชวินใส่ สองสาม เม็ดนะครับ กันมันเผ็ดเนาะ นี่นะครับ ตอกไข่ไก่ลงไปเลยครับ เพิ่มความนุ่มนะครับ ปรุงรสนะครับ รสดี ผงชูรส ผงนัว เพิ่มความเข้มข้น ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็จัดการซูนนะครับท่านผู้ชม คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาห่อใบตองนะครับ แล้วก็แอปเนาะ ตักใส่ใบตองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนำไปแอป ชวินทำเป็นห่อใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม จัดการห่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปปิ้งเนาะเอาไปย่างไฟนะครับ เมื่อฐานเริ่มแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิ้งเลยเนาะ นี่นะครับ นำมาย่างเลย แบบนี้นะครับ ย่างจนมันสุกนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมถึงตอนนี้นะครับ ชวินฝากเป็นกำลังใจให้ชวินด้วยนะครับเนอะ กดไลค์กดติดตามได้นะครับกดแชร์ได้นะครับผมถ้าชอบ คลิปในการทำกับข้าวแบบบานๆของชวินนะครับ กดได้เนอะ ให้กำลังใจกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับชวินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาคอยมาเม่นนะครับ ชวินก็ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมจองอยู่เนาะ ช่วยๆเลยกันนะครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะ อย่างที่ทุกๆคนหู้นะครับ รายได้จะขึ้นมา ก็ต่อเมื่อ คนเราพอคลิปของกันและกันนะครับ โฆษณาจะเข่าเนาะ ฟื้นได้เลยปีนจลินมาทางนี้ หอมๆเลยท่านผู้ชม หอมขนาดท่านผู้ชม หอมไปถึงท้ายซอยเลยนะครับ กับแอ๊บจิ้นหมูของชวินเนาะ บรรยากาศแบบบานๆนะครับ อันนี้ชวินเขาจะห้องพามโหลนะครับ ที่เก็บฟืนเนาะ ชวินสาเหตุที่ชวินออกมาทำนอกบ้านคือ เพื่อจะให้กลิ่นมันหอมนะครับ อากาศมันโล่งตัวเนาะ ในบ้านมันมืดนะครับ แล้วก็ควันอาจจะเข้าบ้านเนาะ นะครับ หอมๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาจัดจานแล้วก็เราเอาข้าวเหนียวจ้ำๆด้วยกันนะครับ ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้กดไลค์เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เนอะ บรรยากาศบ้านๆนะครับท่านผู้ชม สุกแล้วนะครับ แอ๊บจิ้นหมูของชวิน เดี๋ยวชวินจะแกะให้พอนะครับ จะแกะให้ดูเนาะ หอมๆเลย ข้าวนึ่งฮ้อนๆมีไหน หอมขนาดเน้อ หอมขนาดเน้อ หอดูหอดู ไอออกสุ่งๆเลย เปิดผ้าอบออกมา อืม หอมเลย หอมเลย นี่นะครับ แอ๊บจิ้นหมูของชวิน ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เดี๋ยวคือพอ ดู นุ่มๆเลย ลองจิ้มพอแล้ว ไอออกสุ่งๆท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ กดไลค์ชวิน กดไลค์ให้ชวินตัวนะครับเนอะ กดติดตามด้วยก็ได้ครับ ถ้าชอบนะครับ แชร์ก็ได้ <laughs> เป็นอย่าง เมื่อวานนี้นะครับบัตรถือซ้ายเนาะ กดแชร์นี่นะ ชอบขนาด เดี๋ยวชวินจิ้มเอากันเนาะ อืม นุ่มๆเลยนะครับ นุ่มไข่เนาะ ข้าวหนึ่ง ข้าวหนึ่ง ข้าวหนึ่งอย่างเดียวจะอี้ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปแรกของปีนี้นะครับ แอ๊บจิ้นหมูของชวินนะครับ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจต่อสู้ในการทำคลิปนะครับเนาะ สำหรับคนที่ยังบ่ผ่านกดนะครับ สำหรับท่านที่ตามหาหลักกิโลอยู่เนาะ ตามหาเส้นชัยนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับคนที่ผ่านแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ เก็บเหรียญไปด้วยกันเนาะ มันห้าบาทสิบบาทก็เอานะครับ สำหรับคลิปสั้นๆ ผู้ติดตามหน่อยๆหลักพันเหมือนชวินนะครับ บ่เป็นอย่างเนาะ ทำไปเลยๆ เพราะว่าสิ่งที่เราทำนี่ก็คือทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ บ่มีต้นทุนอย่างมากมายเนาะ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่นะครับ